เอานะครับ ทุกผู้ชมครับ ทักทายกันด้วยนะฮะ สวัสดีกันด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ กับช่วงเวลาค่ำๆด้วยเนาะ นะครับ ช่วงค่ำๆตรงนี้นะฮะ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ กินข้าวเย็นกันหรือยังเอ่ย ใครยังไม่กินข้าวเย็นก็รีบๆกินนะ กินข้าวให้อิ่มแล้วก็มานั่งดูพวกเราตรงนี้นะฮะ กับผมนะครับ แอดมินแมนนะครับ หรืออาจารย์แมนคนรู้หวยนะฮะ ทางช่อง YouTube สมาคมหวยแห่งประเทศไทยตรงนี้กันด้วยนะครับ เจอกันแบบนี้บ่อยๆนะฮะทุกผู้ชมนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันไหม สบายดีกันไหม อ่ะ ขออนุญาตแจ้งข่าวสารกันด้วย สำหรับใครที่สนใจนะฮะ จะนะครับ จะร่วมนะฮะ พิมพ์หนังสือสวดมนต์นะฮะ ใจเย็นก่อนนะ โอเคไหม ใจเย็นก่อน ให้ผมเปิดบัญชีก่อนนะฮะ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ใจเย็นก่อนนะฮะ มีงานใหญ่ต้องทำกว่านั้นอยู่นะครับ มีงานใหญ่ต้องทำกว่านั้นนะฮะ ใจเย็นๆก่อนนะครับ พอดีตอนนี้นะครับ ผมจะทำตรงนั้นก่อนนะฮะ คุยกับพระอาจารย์ไว้นะฮะ ก็คือนะครับ ในช่วงพรรษานี้นะฮะ ในช่วงพรรษานี้ เราจะแกะสลักพระพุทธรูปนะครับ จากหยกเจียไรนะฮะ หรือหยกพม่านะฮะ หยกที่มีความแข็งที่สุดนะฮะ และก็มีเนื้อที่สวยงามมากๆนะฮะ นี่คืองานแรกนะครับ ที่จะทำกันนะฮะ พอดีคุยกับพระอาจารย์ไว้นะฮะ เราจะทำตรงนี้ก่อนนะฮะ คือทำพุทธรูปก่อนนะฮะ นะครับ จะแกะสลักพุทธรูป จากหยกเจียไรหรือว่าหยกพม่านะครับ หยกที่มีความแข็งนะฮะ งบประมาณก็เป็นแสนขึ้นไปนู่นแหละนะฮะ ประมาณ 200,000 หรือ 300,000 นี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ที่จะทำกันนะฮะ จะทำตรงนี้ก่อนนะครับ พอแกะสลักพุทธรูปเสร็จแล้ว หน้าปกนะฮะ หน้าปกของหนังสือสวดมนต์นั้นจะใช้รูปของพุทธรูปที่แกะสลักจากหยกมาเป็นหน้าปกนะฮะทุกผู้ชม เห็นไหม มันจะเป็นสเต็ปของมันอยู่นะฮะ คือเราจะแกะสลักพุทธรูปก่อนในพรรษานี้ให้เสร็จนะฮะ กะว่าพุทธรูปเสร็จ ออกพรรษาพุทธรูปเสร็จนะ พอออกพรรษาเสร็จปั๊บก็สั่งพิมพ์หนังสือเลยนะครับ ก็จะใช้ภาพนะฮะ พุทธรูปจากหยกมาเป็นหน้าปกหนังสือสวดมนต์นะครับ ทำแบบนี้ วางแผนไว้แบบนี้นะฮะทุกผู้ชม ใครที่จะร่วมหนังสือธรรมะก็รอก่อนให้ผมแกะพุทธรูปเสร็จก่อนนะฮะ ตอนนี้ทางผมกับทางวัดกำลังจะ ร่วมกันนะครับ แกะสลักพระให้เสร็จนะครับ นะฮะกำลังจะแกะสลักพระให้เสร็จนะครับพุทธรูปจากหยกเจียไดหรือว่าหยกพม่านะฮะ หน้าตัก 12 นิ้ว ฐานรวมทั้งฐาน ฐานก็ต่างหากหน้าตัก 12 นิ้ว ฐานใหญ่กว่านั้นอีกนะฮะรวมทั้งธงทั้งฐานทั้งองค์ท่านก็จะประมาณ 200,000 ประมาณนั้นนะฮะ จะทำตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ พอแกะสลักพุทธรูปเสร็จแล้ว ก็จะค่อยนะครับ เอาพุทธรูปนั้นมาเป็นภาพหน้าปกของหนังสือสวดมนต์นะครับ ท่านผู้ชมใจเย็นๆก่อนนะฮะเอาทีละงานเอาทีละงานได้หลายคนก็ทักมาจะร่วม พิมพ์หนังสือใจเย็นๆก่อนนะฮะใจเย็นๆก่อน ทีมงานทุกคนคืนนี้แอดมากี่คนครับวันนี้ผมมาคนเดียวครับวันนี้ผมมาคนเดียวนะฮะ วันนี้ผมแอดมินแมนมาคนเดียวตรงนี้นะครับคุณแมนนะคะมีคนตะเวนซื้อเลขปลุกพระ แล้วบอกเป็นเลขตัวเองฝันได้แย่มากช่างเขาไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรหรอกนะครับ ทุกอย่างก็ดูอยู่ที่ใจอยู่นะฮะไม่ว่ากันอย่าไปตำหนิเขานะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน อย่าไปว่าเขาช่างเขาเถอะนะฮะท่านผู้ชมนะใครจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเขาแหละนะครับ จะไปแอบอ้างเอาไปลงช่องตัวเองลงเพจตัวเองก็แล้วแต่เขานะฮะ อย่าไปตำหนิเขานะถ้าเราไปเจอนะถ้าเราไปเจอแบบนั้นเราไปเห็นเราก็ไปคอมเมนต์ดีๆนะครับ ไปคอมเมนต์ดีๆคุณพี่คะ เอาเลขปลูกพระไปลงแล้วถูกแล้วอย่าลืมมาทำบุญสร้างองค์ปู่นะฮะก็บอกเขาแบบนี้นะโอเคไหมบอกเขาแบบนี้ อยากให้เสื้อด้านหน้าพุทธรูปด้านหลังเป็นองค์ปู่นะฮะ ไม่กล้าเอาพุทธรูปมาลงเสื้อครับผู้ชมครับอันนั้นของสูง เป็นของสูงนะเอามาลงเสื้อไม่ได้เสื้อเราต้องซัก เราต้องซักบางครั้งต้องเหยียบต้องข้ามไม่เอาแบบนั้นผมไม่เสี่ยงหรอก นะถ้ามันเป็นกรรมมันถ้าเราไปเผลอข้ามเผลอทำอะไรมันเป็นกรรม นะครับ สวัสดีครับจากคนโน้นสังคมพัฒนาครับโอเคนะฮะ แอดคะไม่ทำเสื้อแขนยาวคลุมแดดเหรอคะกันแดด กันลมช่วงหน้าหนาวเอ้ยเอาไว้ก่อนนะก็สนใจอยู่นะฮะใช่ใช่ค่ะโอเคติดต่อน้องมิ้นไม่ได้เลยค่ะจองเหรียญใจเย็นๆนะ ถ้าโทรไปตอนนี้น่าจะพักผ่อนอยู่นะฮะเป็นช่วงที่เขาพักผ่อนอยู่นะฮะเราก็โทรเวลาปกติแล้วกัน7 โมงเช้าถึงประมาณ5 โมงเย็นอะไรประมาณนั้นน่าจะเหมาะนะฮะเพราะว่าหลังจากนั้นเขาจะไปไลฟ์สดเข้าป่ากันนะเนาะ นะเขาจะไปไลฟ์สดเข้าป่ากันมันก็จะเป็นเวลาทำงานกลางป่าอีกช่วงนึงนะ แล้วก็ค่อยโทรเวลาปกติตอนกลางวันแล้วกันเนาะโอเค อ่ะ หลายคนก็ทักมาเยอะว่าเอ้ยเลขปลุกพระ จะอั้นหรือเปล่านะครับที่หลายคนก็เอาไปลงเพจต่างๆเยอะมากๆเลยนะฮะเอาไปลงช่องของตัวเองแล้วไปแอบอ้างอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะไม่เป็นไรท่านผู้ชมอย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียสนะ ฮะอย่าไปต่อว่าเขานะฮะอย่าไปใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต่อกันโอเคไหม เขาจะทำยังไงก็เรื่องของเขาแหละนะครับมันก็เป็นส่วนของเขาถ้าทำดีเขาก็ได้ดีไปแต่เขาทำไม่ดีก็เป็นกรรมของเขาไปในส่วนนั้นนะฮะไม่ต้องไปตำหนิเขาถ้าเราไปเจอนะถ้าเราไปเจอเฮ้ยนี่มันเลขปลูกพระของสมาคมพระอีสานนี่นาก็เข้าไปเม้นบอกเขาดีๆคุณพี่คะถูกแล้วไปทำบุญด้วยกันนะไปร่วมทำบุญสร้างองค์ปู่ด้วยกันนะเขาไปบอกบุญกับเขาไปเลยเนาะโอเคไหมนะครับ สวัสดีทุกคนครับผมนะฮะ คุณแมนผมเห็นหน้าคนอยู่เหนือแสงชัดมากๆใช่ไหม สาธุสาธุเอ้ยเป็นหน้าคนจริงๆนะ เป็นหน้าคนจริงเหรียญเงินยังมีอยู่หรือเปล่าตอนนี้ไม่ โอ้ยมันใกล้จะหมดแล้วไม่รู้เหลือถึง20องค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เพราะคนจองเยอะมากสำหรับเหรียญเงินรุ่นแรกนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้โอนจองมาน่าจะไม่ทันนะฮะบอกไว้ก่อนเลยสำหรับเหรียญเงินรุ่นแรก เหรียญเงินรุ่นแรกนะครับพุทธคุณแรงมากๆต้องบอกเลยว่าเหรียญเงินรุ่นแรกพุทธคุณแรงมากๆใครที่ยังลังเลยังช้าอยู่นะฮะคุณอาจจะพลาดนะคุณอาจจะพลาดบอกตรงๆเลยนะครับ คนจองเยอะมากๆคนจองตั้งแต่วันแรกที่ผมตอนแรกว่าจะไม่ให้คนจองแล้วเพราะว่ากลัวจะไม่พอนะครับเพราะเราทำน้อยนะฮะ ก็มีคนจองขอแบ่งมาอยากจะเห็นอยากจะได้นะครับ เราก็เลยแบ่งให้จองนะฮะพอแบ่งให้จองปั๊บ ใช้เวลาไม่นานคนจองมาเกือบจะหมดแล้วฮะ นะครับเกือบจะหมดแล้วตอนนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเหลือถึง20องค์หรือเปล่าใครที่ยังช้าอยู่ยังลังเลอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ว่ากันก็มีบางคนที่เขาแบบเอ้ยเขาแบบเฮ้ย พอเห็นปุ๊บเขารีบจองมา 4-5 องค์ 4-5 องค์อะไรอย่างเงี้ย นะหลายคนเขาไม่ได้องค์แค่เอาไม่ได้เอาแค่องค์เดียวไง เห็นความสวยงามเห็นพุทธคุณแล้วก็จองทีละ 4-5 องค์บางคนก็เอาเป็น10อะนะครับมันก็ได้หมดเร็วนะครับ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วใครที่ยังลังเลยังช้าอยู่อาจจะพลาดต้องบอกแบบนี้ตรงๆนะฮะ นะครับสนใจก็โทรไปนะครับที่เบอร์ที่ผมให้ไว้แล้วกันนะฮะ โทรเวลาตอนกลางวันนะตอนนี้ไม่ต้องโทรไปเขาคงจะพักผ่อนแล้วแหละนะครับ095 193 3528นะ095 193 3528นะครับประมาณนั้น คุณแมนจิตใจดีเลยค่ะไม่เคยว่าใครเลยมีแต่สะสมบุญครับก็ ครูบาอาจารย์สอนมาแบบนี้นะฮะไม่อยากให้เราไปตำหนิใครมันจะเป็นกรรมของเรานะครับใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขาไปเนาะเราไม่ซีเรียสหรอกเราก็จริงๆการทำพิธีปลุกพระในการไลฟ์สดผ่าน YouTube เนี่ยมันก็เป็นการเผยแพร่อยู่แล้วใครจะเอาไปทำอะไรก็ได้จะเอาไปซื้อก็ได้จะเอาไปอั้นก็ได้ก็แล้วแต่เขานะฮะไม่ว่ากันตรงนั้นนะไม่ว่ากันนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งใจจะเผยแพร่ก็คือเราจะไม่ไลฟ์สดเลย แต่เราตั้งใจไลฟ์สดอยู่แล้วก็คือเป็นการเผยแพร่นะฮะใครจะเอาไปทำอะไรก็ได้จะเอาไปแอบอ้างเป็นเลขฝันตัวเองก็แล้วแต่เขานะฮะไม่ได้ว่านะฮะในส่วนนั้นอ่ะนะครับแล้วแต่เลยนะครับ เขาคงรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละนะครับก็ใครเอาไปก็มาทำบุญแล้วกันนะถ้าถูกเนาะถูกแล้วก็มาทำบุญด้วยกันกับการสร้างองค์ปู่ท้าววิรูปักโของค์ใหญ่นะครับที่ วัดภูกุ้มข้าวนะครับบ้านภูเขาทองนะฮะตำบลคำพระอุงนะครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดกันด้วยนะฮะวิธีการบวงสรวงน่าจะมีประมาณช่วงปลายปีนะฮะเดี๋ยว องค์ปู่ใกล้เสร็จเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะให้องค์ปู่เสร็จก่อนตอนนี้กำลังเร่งงานกันอยู่นะฮะวางฐานกำลังจะขึ้นช่วงลำตัวที่ใกล้ๆจะหัวน่ะขึ้นช่วงลำตัวใกล้ๆจะหัวแล้วก็ขึ้นหัวของเศียรของท่านนะครับ แล้วก็มีทำรูปเหมือนข้างล่างด้วยนะครับ ทำรูปเหมือนองค์ท่านข้างล่างนะผมก็จะปรับพื้นใหม่แล้วก็จะปลูกต้นไม้นะฮะปลูกต้นไม้บริเวณวัดนะฮะให้มันสดใสให้มันสดชื่นให้มันเป็นที่ร่มรื่นเป็นภูเขาที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนมากราบไหว้จะมีความเป็นสิริมงคลแน่นอนท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดงบประมาณมาเพิ่มนะครับผมจะสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นอีกนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ใครที่มาสักการะปู่นะฮะอาจจะไม่ได้เห็นแค่องค์ปู่นะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเข้ามานะฮะคอยติดตามดูแล้วกันนะฮะจะเป็นอะไรครับ คอยติดตามแล้วกันนะครับ คอยติดตามดูแล้วกันนะฮะ ใครที่นะฮะมาสักการะปู่ช่วงปลายปี อาจจะไม่ได้เห็นแค่ปู่อย่างเดียวอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเข้ามานะฮะ นะครับงานบุญของพวกเราไม่มีสิ้นสุดครับเรายังคงดำเนินการต่อเนื่องนะฮะบุญนี้เสร็จต่อบุญใหม่ไปเรื่อยอย่างที่ผมทำอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะนะครับ สั่งช่างแกะสลักนะฮะที่มีฝีมือมากๆแกะหินนะฮะหินหยกนะฮะหยกเจียไดหรือว่าหยกพม่าหยกที่มีความแข็งที่สุดนะฮะแข็งทนยิ่งกว่าหยกแก้วมรกตอีกนะฮะ ยิ่งกว่าหยกสีเขียวอีกนะฮะ แข็งกว่าแก้วมรกตอีกนะฮะหยกเจียไดหรือว่าหยกพม่านะครับท่านผู้ชมนะฮะ เราจะแกะสลักพุทธรูปให้เสร็จก่อนออกพรรษานะครับคุยกับพระอาจารย์ นะครับสายวัดป่ากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นไว้แล้วนะฮะเราจะแกะสลักพระ ให้เสร็จก่อนออกพรรษานะครับ พุทธรูปสวยงามมากนะฮะแกะสลักจากหินเจไดหยกเจไดหรือว่าหยกพม่านะครับ เช่น หน้าตัก12นิ้วนะครับไม่รวมฐานต่างหากนะฮะงบประมาณ 200,000 นี่แหละที่ตั้งไว้ประมาณนี้ นะครับ เสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเอาภาพของพุทธรูป หยกเจไดหรือหยกพม่านี้ไปเป็นภาพหน้าปกหนังสือสวดมนต์ครับทุกชมครับ คุณแมนติดตามตลอดค่ะหวยคุณแมนเข้าไม่เข้าก็ซื้อค่ะเพราะเชื่อมั่นจ้ะ องค์ปู่เสร็จเจอกันที่เดียวนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะทุกชมนะ ใครที่จะมานะฮะสักการะองค์ปู่นั้นนะครับ ใครที่จะมาใกล้ๆถึงวันก่อนประมาณช่วงออกพรรษา ใครจะมาแจ้งผมไปเลยว่าจะมาแบบไหน จะมาปฏิบัติธรรมหรือเปล่านะครับ ถ้ามาปฏิบัติธรรมผมจะเตรียมสถานที่รองรับไว้ให้ จะเตรียมเต็นท์สำหรับที่พักไปให้นะฮะ ไม่มีกุฏินะ เป็นนั่งสมาธิในปั๊ม เอ้ย นั่งสมาธิในเต็นท์ นอนในเต็นท์ครับ เป็นเต็นท์ปฏิบัติธรรมต่างหากนะฮะ เต็นท์ส่วนบุคคลจะตั้งเรียงๆกันไว้เป็นจุดเป็นจุดไปนะฮะท่านผู้ชม ไม่มีงบประมาณสร้างอาคารหรอก แล้วก็จะไม่สร้างด้วยนะฮะ จะทำเป็นแบบเต็นท์เอานะฮะ ก็คือกางลานบวงสรวงข้างล่างนั่นแหละ ลานบวงสรวงข้างล่างปู่จะกางเต็นท์รองรับทุกคนสำหรับใครที่จะมาปฏิบัติธรรมร่วมฉลองถือศีลแปดนะฮะ นะ ถือว่าเป็นการถือศีลนะฮะ บูชาปู่แล้วกันเนาะนะฮะ กับช่วงเวลานั้นในการฉลองนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมาก คุณแมนเป็นคนดีจริง ขอบคุณครับ นะครับ ขอบคุณมากๆ คนที่ไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ ก็โอเค แจ้งข่าวกันนะ สำหรับคนที่ถามกันมาเยอะเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์นะ ให้ผมสร้างตรงนี้เสร็จก่อนเนาะ ให้ผมสร้างงานแกะสลักพุทธรูปเสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะนะครับ เอาภาพตรงนั้นไปทำเป็นหน้าปกหนังสือสวดมนต์เนาะ คุณแมน พี่นิดไปจ้า จะเอาโรงทานไปจ้า ขอบคุณมากครับพี่นิดครับ เราเจอกันนะ อยากร่วมบุญแกะสลักพุทธรูปจัง อ่ะ โอเค มีไลน์ผมไหม ทักไปหาผมที่ไลน์นะ ถ้างั้นนะ นะครับ ทักไปหาผมที่ไลน์นะ ทำไมแอดปลุกพระเร็วจัง ยังไงเอ่ย จะตอบยังไงดี แต่หลายคนก็บอกว่าอยากให้ปลุก หลายคนก็ถามว่าทำไมปลุกเร็วจัง อ่ะ ติดต่อไปหากันเอง เคลียร์กันเองนะ เคลียร์กันเองนะ ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว <laughs> นะ เอ้า ไม่รู้จะตอบยังไงนะ จะตอบยังไง ไม่ตอบดีกว่า ไม่ตอบดีกว่านะ ใครที่นะครับ ข้องใจก็เก็บไว้ก่อน <laughs> ดีค่ะนะฮะ พัทยาเสียงดังฟังชัดค่ะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีค่ะ องค์ปู่เสร็จจะไปร่วมงานนะฮะทุกชมนะครับ คุณแมนติดตามตลอดค่ะ ชอบดูผีนางด้ง ตอนนี้ผีนางด้ง วิธีปลุกนางด้งไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่าหาคนทรงไม่ได้นะฮะ มันต้องมีคนทรงนะฮะ คนที่จะทรงขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย มันก็ต้องใช้ มันไม่ได้ขึ้นทุกคนนะ เลือกคนเหมือนกันนะ เลือกคนเหมือนกันนะฮะ นางด้งเลือกคนเหมือนกันนะฮะ บางคนไม่ขึ้นเลย อย่างผมขึ้นวันนั้นไม่หมุนเลยนะ ไม่หมุนเลยนะครับ ก็เลยวิธีนี้เลยยกเลิกไปก่อนนะครับ แอดบอกเบอร์หน่อยโอเค095นะครับ 095 193 3528 095 193 3528 095 193 3528 องค์ปู่ที่รูปเหมือนใส่ชุดขาว ชื่ออะไรครับไม่กล้าดู องค์ปู่ที่รูปเหมือนใส่ชุดขาวที่ไหนนะมีด้วยเหรอครับ คนทรงขุนโชติมาทรงนางด้งไม่ได้เหรอคะไม่ได้ครับนะฮะ ไม่ได้นะครับ ไม่แม่นนะครับเคยทำแล้วไม่แม่นนะฮะมันคนละส่วนกันเลยนะฮะ คนละส่วนกันไม่แม่นนะครับ ก็เลยต้องหายังหาคนทรงไม่ได้ตอนนี้ที่จะมานั่งอยู่นางด้งให้นางด้งหมุนเนี่ยนะฮะยังหาไม่ได้ก็เลยยุติไปก่อนตรงนั้น เอสแมนค่อยๆทำทีละอย่างค่ะ บุญกุศลไม่มีวันหมดใช่ครับผมค่อยๆทำไปขอบคุณมากครับคุณจินตนานะฮะขอบคุณทุกๆคนกันด้วยนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะทุกผู้ชมครับมีโอกาสก็ร่วมบุญกันเรื่อยๆ นะครับมาร่วมเป็นสายบุญพวกเราแล้วนะครับช่วยๆกันนะฮะ ผมทำคนเดียวได้ไหมนะครับ ได้อยู่นะฮะในส่วนที่จะแกะพุทธรูปนะครับ ก็สามารถทำคนเดียวได้ นะครับงบประมาณเท่านี้ก็พอที่จะหามาได้อยู่แต่ทุกผู้ชมครับพระอาจารย์บอกว่าทำคนเดียวก็ได้แค่คนเดียวแต่ถ้าทำได้หลายคนมาร่วมกันมันจะเป็นกุศลใหญ่ไง นะฮะเราได้บอกบุญเพื่อนๆไปด้วยได้บอกบุญทุกๆคนไปด้วยนะฮะใครจะร่วมเล็กร่วมน้อยก็ไม่ว่ากันเป็นกุศลหมดนะฮะจะร่วมออกค่าแกะสลักพระ10 บาท20 บาท100 200 500 พันหมื่นก็เป็นกุศลหมดเลยนะฮะในแต่ละส่วนนะฮะอยู่ที่มากน้อยอยู่ที่จิตศรัทธาแล้วก็อยู่ที่จำนวนแค่นั้นเองนะฮะแต่บุญได้ทุกคน ใครออกเยอะจิตศรัทธาเยอะก็จะได้บุญเยอะหน่อยตามส่วนไปตรงนั้นนะครับแต่เราจะทำคนเดียวเลยก็ไม่ได้นะฮะเพราะบุญก็จะได้แค่คนเดียวนะฮะเราต้องการที่จะบอกบุญไปเรื่อยๆนะครับ โอเคทุกผู้ชมครับก็ผม พาทุกผู้ชมมาส่องตัวเลขนะฮะ อีกครั้งยามค่ำคืนตรงนี้นะครับก็ถือว่า พูดคุยกันไปเรื่อยๆเนาะ โอเคไหมเอาใครที่เลิกงานแล้ว ใครที่เลิกงาน น่าจะมีไม่กี่คนใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำกันแล้วเพราะว่าติดเคอร์ฟิว นะฮะติดสถานการณ์ฉุกเฉินในช่วงโควิดใช่ไหม โอเค ค่อยๆทำจะได้ทำด้วยโอเคเอาอย่างงี้ เดี๋ยวผมจะแจ้งเลขบัญชีให้วันหลังสำหรับคนที่จะร่วม สำหรับคนที่จะร่วมนะจะร่วมแกะสลักพระพุทธรูปนะครับ จะได้ มีส่วนด้วยมีส่วนร่วมไปด้วยกันนะ ถ้าทำคนเดียวมันก็ได้แค่คนเดียวไงนะครับ แต่ถ้าเราทำได้หลายคนมันก็ได้สายใยแห่งกัลยาณมิตร สายใยแห่งบุญ แห่งพี่น้องสายบุญกันอย่างนั้นมันจะดีกว่าเนาะ เพิ่งเลิกงานครับ โอเคนะฮะ หาอะไรกินข้าวด้วย ขอบคุณมากๆครับนะฮะ แอดแมนเป็นคนดีขอบคุณครับ คุณแมนเป็นสะพานบุญให้พวกเรานะฮะขอบคุณมากๆครับผม สาธุขอให้บุญส่งเสริมทุกคนใช่ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ อ๋อคุณมานะโอเคนะฮะสาธุสาธุไปด้วยกันนะฮะ ตัวเลขเห็นได้ยังตัวเลขเห็นได้ยังเห็นได้ยังตัวเลข เห็น82ผมเห็น882เฮ้ย เห็นแค่นี้ ผมเห็น882 3ตัว882ไอ้แปลกแปลกมาก เห็น882ท่านผู้ชม เห็น882ฮะลองดูครับเห็นเหมือนกันหรือเปล่าผมเห็นแค่3ตัวตรงๆนะ882อยู่ตรงข้างบนเทียนน่ะ882เรียงมาอย่างนี้เลย คุณแมนระวังติดช่วงเคอร์ฟิวเอ้านี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ยเฮ้ยกี่ทุ่มแล้วกี่ทุ่มแล้ว แต่ต้องเฮ้ย ลืมไปเลยอะ ลืมไปเลย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย เอ้ยผมลืมไปมันต้องมีเคอร์ฟิวเนี่ยเอ๊ เขาตั้งด่านใช่ไหม เขาตั้งด่านที่ถนนไม่เป็นไรผมเดินไปตามทุ่งนา ไม่เป็นไรผมเดินไป ผมเดินลัดทุ่งนาไปก็ได้ถ้าขับรถไปเดี๋ยวเจอด่าน ถ้าขับรถไปเดี๋ยวเจอด่านตามถนนผมลัดไปตามทุ่งนานั่นแหละไม่มีด่านหรอกมั้งตามทุ่งนา โอเค ปลอดภัยครับตามทุ่งนาไม่มีด่านครับทุกชมครับ อ่ะ นะครับผมไม่ได้ไปในชุมชนนี่ นะผมก็เข้าป่าแล้วก็เดินลัดทุ่งมาแค่นั้นเองนะ ไม่ได้ไปคุกคีกับใครเลยออกจากบ้านก็เดินไปตามทุ่งนาเข้าป่าไป ก็เนี่ยทางเข้าป่าก็ไม่มีใคร มายิงตรวจอุณหภูมิด้วยปลอดภัยครับผม วันก่อนนะก็โดน ทุ่งนานะแอด เอาละสิเอาละสินะ เอาละสิ ไปตามทุ่งนายังโดนเคอร์ฟิวเหรอ นี่เขาออกตรวจกันแบบเหมือนไต้หนูใช่ไหมเนี่ย สถานการณ์เริ่มแย่ขึ้นทุกทีแล้วนะฮะ เอาอย่างงี้ เอาดูตัวเลขอีกสักประมาณไม่นานก็จะกลับแล้วนะครับ คนส่องกบยังโดนจับ เฮ้ย เขาถึงกี่โมง 4 ทุ่มไม่ใช่เหรอ โดนปรับไป 5,000 เฮ้ย ห้ามออกจากเคหสถาน เอาท่านผู้ชมนะครับ น่าจะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะถ้างั้นนะ เอาสรุปว่าเห็นตัวเลข 882 นะเนี่ยผมจะ <laughs> กลับแล้ว โอ้ไม่มีตังค์เสียให้เขาแล้วเนี่ยเขาจะ 5,000 เนี่ย เอาโอเค ไปหาผึ้งโดนยิงตายกลางคืน เอาผมมาคนเดียววันนี้นะฮะ เอาโอเคโอเคท่านผู้ชมครับ 4 ทุ่มทันอยู่ ไลฟ์สดอีกสักประมาณนิดนึงแล้วก็เดินลัดท่งมา ก็น่าจะโอเคถึงอยู่นะฮะ ไม่เกิน 4 ทุ่มนะโอเคได้อยู่เนาะไม่เกิน 4 ทุ่มเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะรีบกลับแล้วระวังโดนผู้ใหญ่บ้านยิงนะเฮ้ยเขายิงกันด้วยเหรอเขายิงกันด้วยเหรอท่านผู้ชมกลับเถอะคุณแมนเคอร์ฟิวครับครับไปจับเขียดยังโดนจับโดนจับทั้งปรับนะครับเอ๊ะรุนแรงขนาดนั้นนะเฮ้ยทำไมรุนแรงขนาดนั้นนะน่ากลัวจังน่ากลัวเกินนะครับที่ไม่จริงๆอ่ะมันก็น่ารุนแรงอยู่แล้วล่ะใช่ไหมในส่วนของโลกอะเนาะจริงๆตัวเลขมันก็มีส่วนอยู่แล้วใช่ไหมในส่วนของตัวเลขที่แบบเอาเฮ้ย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 เคอร์ฟิวเคอร์ฟิวเฮ้ยเขายิงกันเลยเหรอยิงสิพระตายหนึ่งชาวบ้านตายหนึ่งเรื่องจริงนะเขายิงเพราะเคอร์ฟิวนี่เหรอท่านผู้ชมเอาจริงๆผมถามหน่อยเขายิงกันเพราะเคอร์ฟิวใช่ไหมใช่ไหมเอามาแล้วมาแล้วให้กลับแล้วใช่ไหมให้กลับแล้วใช่ไหมเรื่องจริงครับคุณแมนโดนยิงจริงพระยังโดนผู้ใหญ่บ้านยิงตายเพราะเคอร์ฟิวนี่นะโอ้ยมันถึงขั้นนี้เหรอวะประเทศไทยทำไมโหดร้ายกันจริงเฮ้คุยกันได้เนี่ย น้ำแดงโอ้ย สงสัยก็คงอยากให้กลับแล้วมั้งสาธุสาธุจะกลับแล้วครับ ไม่น่าใช่เพราะเคอร์ฟิวใช่ น้ำแดงก็พุ่งมาช่วงเมื่อกี้เฮ้ยทำไม ผมว่าไม่น่าจะใช่เพราะเคอร์ฟิวหรอกที่ยิงกัน เอ๊ะ เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม เอาทุกชม น่าจะมีเรื่องอื่นแอบแฝงพระนักพัฒนาค่ะโอ้ยนะครับแอดขอเลขบัญชีร่วมสร้างองค์ปู่ด้วยนะฮะเอา นะครับ พระกับโยม ขัดขืนโดนยิงใช่ไหมโอ้ย เลขบัญชีสร้างปู่นะครับก็คือ677 833 0759กรุงไทยนะครับกรุงไทย677 833 0759ฟังอีกครั้งนะครับธนาคารกรุงไทยนะ เลขที่677 833 0759นะครับ ทะเลาะกันแต่เอาเคอร์ฟิวมาอ้าง มีน่าจะใช่นะผมว่าไม่น่าถึงขั้นยิงกันนะประเทศไทยนะครับเรื่องเคอร์ฟิวเนี่ยนะฮะไม่น่าจะใช่หรอกเนาะทุกชมเนาะพูดจะผมกลัวเลยใช่ไหม นะ ยิ่งมาคนเดียวด้วยนะถ้าเกิดว่า เดินมาตามทุ่งแล้วอยู่ๆแบบเปี้ยงป้างมาทำยังไงเนี่ยนะไม่ไหวเหมือนกันนะ ดูฝาน้ำแดงให้หน่อย ดูฝาน้ำแดงให้หน่อยเมื่อกี้ทำไมน้ำแดงพุ่งขึ้นมา แปลก เอ้า ก็แปลกเหมือนกัน ฝาน้ำแดงนะฮะ ฝาน้ำแดง ขวดแรก32ครับท่านผู้ชมครับ32ครับ32 32จะกลับแล้วนะจะกลับแล้วนะ โอ้ย จะกลับแล้วนะ32นะ32นะ32นะ โอ้ยชักน่ากลัวแล้ว03อันนี้03 03นะครับ เมื่อกี้32อันนี้03นะ เลขที่เห็นที่ต้นไม้เมื่อกี้นี่เห็น882นะ โอเคทุกผู้ชมครับก็จะประมาณนี้ผมจะกลับแล้วนะฮะเพราะว่า รู้สึกว่าพูดถึงเรื่องเคอร์ฟิวแล้วรู้สึกโอเคไม่น่าปลอดภัยนะฮะ นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆทุกผู้ชมครับ นะครับสวัสดีครับผม น้ำแดงก็พุ่งมาสงสัยเขายังคงอยากให้กลับแล้วมั้ง สถานการณ์ไม่ค่อยดีช่วงนี้นะครับ กว่าจะเดินออกจากบริเวณตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานะฮะ เดี๋ยวมันจะดึก เดี๋ยวมันจะดึกนะฮะ สวัสดีครับ นะครับ เราเจอกันใหม่นะฮะ วันถัดไปนะฮะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดดึกนะฮะ เพราะว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีช่วงนี้ สวัสดีครับ